สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ ช่างใหญ่จะมาสอนนักเรียนช่างตัดผมรองทรงกลางนะจะบอกวิธีการ คลุมผ้าตัดผมนะก็ผมผู้ชายก็จะมีปกเสื้อใช่ไหมมีคอเสื้อเนี่ยเราต้องพับคอเสื้อลงมาก่อน
ค่ะ
ครับถ้ามันพับไม่ได้เราก็ต้องปลดกระดุมเม็ดหนึ่งให้มันแผ่ๆออกมาเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็กระดาษพันคอเลยครับ นะ เนี่ย มันดีครับ แล้วก็ผ้าคลุมซอยมา ดี มันดีแล้วพับลงมานิดหน่อย มันนะ วันนี้เราจะมาฝึกหัดตัดรองทรงกลางนะ ก็คือเราจะเอา ไถกรอบทรงถึงจุด ไม่เกินจุดขมับใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวลงมาใช่ไหมครับความทุยอยู่ระดับนี้ใช่ไหมเนี่ยทุยกลางเนี่ย
ค่ะ
เอาลองฟันเบอร์ หนึ่งมา
แยกสามมาร้าน
สวมลองฟันเบอร์หนึ่งนะ
ติดกันค่ะแล้วก็ ออกปากซอยอะค่ะ
เหมือนเดิม
มุ่งหน้าลูกค้าออกมาจากแยกสามใช่ไหมคะหันหน้าเข้าปากซอยร้านอยู่ซ้าย
งัดขึ้นหน่อย อยู่ไหม
อยู่เลย
น้ำมันหยอดยัง หรือมี
เลี้ยวขวาใช่ค่ะลูกค้าเลี้ยวขวาออกมา
หยอดก่อนใส่ไปก่อน
พอจะเยอะ
แล้วก็ร้าน
ใจเย็นใจเย็นจะเร็ว
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะ
ติดกับร้านบะหมี่
หกเลอะเทอะ
อ่ะ
ทีนี้เราก็ ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะเราจะหากรอบทรงมือแตะหัวลูกค้านิดนึง มือข้างแตะหัวเปิดเครื่อง
กำเนิดซาลอนค่ะมันติดอยู่ป้ายเคอรี่อะ
เห็นไหมเห็นกรอบทรงไหมเราจินตนาการว่ากรอบทรงอยู่ไม่เกินจุดขมับ แล้วก็ไถขึ้นไป ไถแล้วตวัด ออก ตรงๆตวัดออกแล้วก็เลี้ยวอะไรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาโอเคไหม
ตรงตรง
ขึ้นไปแค่นี้ เอาเราทำดิ ดี พอแล้ว
อืม
ทีนี้ก็พับหูลงมาใช่ไหมเนี่ย พับหูแล้วพี่ก็ตวัด ปั๊บ แล้วตวัดขึ้นไปเนี่ย ตวัดขึ้นไปประมาณสักหนึ่งข้อนิ้วอ่ะพี่
อ่ะ
เอาตวัดเลย นั่นแหละ ทีนี้ตะแคงตอนนี้ก็ตะแคงเข้าอย่างเงี้ยทำได้ไหม
อืมโอเค ยกล้อ
ตวัดขึ้นไปเลยแล้วก็ตวัดขึ้นไป พับหูพับหูโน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 เหมือนเดิมเมื่อกี้เนี่ยตวัดเลย ดี ไม่เห็นดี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 กรอบทรงเราจะให้อยู่แค่กลางใบหูใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ
โอเคไหม ไถแล้วสไลด์ขึ้น สไลด์ขึ้น ให้เราจะ control กรอบทรงให้อยู่แค่ ไม่เกินอะไร
ไม่เกินหูกลางหูบน
ไม่เกินกลางใบหู
กลางใบ
ไม่ใช่หูบนกลางใบหูเนี่ยแค่เนี้ย
กลางใบหู
เราตัดทรงอะไรอยู่พี่ตอนเนี้ย
รองทรงกลาง ก็คือกลางใบหูอ่ะ
ดี โอเคไหม ตวัดขึ้นไปเลย นั่นแหละ ดี พับหัวลงแล้วตวัดขึ้นไป มันเป็นทรงยังพี่ มันเป็นทรงยัง
เป็นแล้ว
โอเคแสดงว่าเข้าใจแล้ว
เป็นทรงขอบ
เดี๋ยวให้ลองฟันเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์หนึ่ง
ใช่ถ่ายขึ้นไปเลย หัวนี่ขอสักสองทรงก็พอนะ พอได้ซ้อมมือดีไป แล้วก็ตวัดขึ้นมาเลยตะแคงครับพี่ จำได้ไหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตรง เลี้ยวซ้าย
ขึ้น ไปถึงแค่นี้ใช่ไหมกรอบทรงเอาทำเลย ลองฟันง่ายที่สุดแล้วดึงหนังให้ตึงอ่ะคนในแบบคนนี้เหี่ยว ดึงข้างล่างดึงข้างล่างดึงลงนั่นแหละ ดึงลงแล้วก็สไลด์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่ทำเหมือนข้างขวา วิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วพี่
พี่ตู่บอกรับลูกค้าในเดี๋ยวนี้เนี่ยมันยืนมาอยู่ ไอ้คนนั้นนะ น่าจะใช่อะก็อยู่คุณเปีย
อันนี้โอเคไหมคะ
นั่นแหละ เดี๋ยวนะ ไถตวัดไปเงี้ย ถึงขอบทรงก็ตวัดขึ้นไปเงี้ย
อันนี้
อะไรนะ
เลี้ยวไปทางนี้ถูกไหม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่
ไม่เลี้ยวอันนี้ชิดหรือว่าอันนี้ชิด อันนี้
เลี้ยวอย่างเงี้ยเลี้ยวแค่นี้ไถขึ้นไปแค่นี้ ตรงด้านซ้ายชิด
ด้านซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตวัดขึ้น
ด้านซ้าย
แล้วก็เลี้ยวอะไร
เลี้ยวขวา
ขวา ถูกใช่ไหม
ด้านซ้ายขวาซ้ายขวา
พับหัวลง แค่นี้ ทำได้ไหม อ๋อ พอเอาลงฟัน 0.5 มา เมื่อกี้เป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ข้างล่างต้องการให้มันสั้นหน่อยเราจะใช้ฟันถี่ 0.5 ก็เก็บ แต่ง 0.5 พับหูมือซ้ายมา พับหูไปข้างหลังพับหูข้างหลัง ใช้มุมนั้นซ้ายไถ จำได้ไหม อ่ะทำเลยทำเลย
ตรงนี้เอาให้หมดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ คือเราต้องการจะตัดให้มันสั้นลงกว่าเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับพี่
เบอร์หนึ่ง
เออสั้นสั้นไหม
สั้นค่ะ
อ่ะพอทีนี้หลังไม่หูพับหูไปข้างหน้าแล้วก็ไถไขว้มืออย่างเงี้ย ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านไหน
ด้านขวา
เออเก็บตีนผมนั่นแหละดี เดี๋ยว โอเค พอแล้วก็เก็บตวัดตีนผมเนี่ย พอขนอ่อนมันออกใช่ไหมเนี่ยนิดเดียวเอง ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมดึงหนังให้ตึงตวัดขึ้นมานิดเดียว
อืม
0.5 ไปเชื่อมกับเบอร์หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
สวยไหม
อย่าให้เลยเบอร์หนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าให้เลยเบอร์หนึ่งสวยไหม
สวยค่ะ
ต่างกันไหมระหว่าง
ต่างกัน
ก่อนทำหลังทำ
นะ
นี่ทำเสร็จแล้วนี่ยังไม่ทำ
จะไล่ๆหน่อย
ใช่มันก็จะสั้นลงไปนิดนึง นะลองฟันเบอร์หนึ่งอ่ะ ความยาวเท่าไหร่ไม่เกิน3มิลลิเมตรใช่ไหม
ค่ะ
เบอร์หนึ่งความยาวไม่เกิน 1.5 มิลลิเมตร 1.5 มิลลิเมตร connect เชื่อมกับ3มิลลิเมตร มันจะเกิด
0.5เนี่ย
ใช่ไหม
แต่กี้ใช้หนึ่งมาแล้วถูกไหมอาจารย์นี่ 0.5โอเคมาลบ
ใช่ใช่ใช่ ใช้ 0.5เก็บรายละเอียด
เก็บไปเลย
ตัดเชื่อมกัน ดี ได้ข่าวว่าคนแถวบ้านนี่วิ่งไปตัดผมหมดเลยจะไม่รู้ว่าพี่มาตัดเรียนตัดผมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาไม่กล้าให้พี่ตัดผมอ่ะเขาเห็นได้ข่าวว่า โอ้ย
แถวหายหมดเลย
ร้อนวิชาแน่ๆ ใช่ไหม เดี๋ยว
อ่ะว่าแล้วรถ มันไม่ได้
ใส่ให้ดูเลยเออ
เนี่ยมันก็ทางแก๊สนะเมื่อกี้
เอาเปิดเครื่อง
มันก็ยัง
ใช่ไหมจำได้ไหม
ตรงๆค่ะ
มือนิ้วโป้งซ้ายอยู่ตรงนี้เออดึงหนังให้ตึง หนังก็เหี่ยวย่นตวัดตวัด เอา เออตวัดไปเลย อันไหนตวัดกินผมอย่างเดียวดี ดีดี
พับหูกันนะแต่นะคะ
ครับผม พอเอาหวีมา หมดหน้าที่รองฟันแล้ว มาดูตรงนี้แล้วเก็บ แนบยกลอยจำได้ไหม
แนบ
แนบยกลอยใช้หวีใหญ่เลย
ยกลอย
แนบยกลอยเอาลองดิ
แนบ
ใช้หวีทันที
อันที
จำได้ไหม
แนบ
แนบยกลอยเอาลองฟันออกก่อนดิ
ยกลอย
เอาไปเอาไป
อ้าว แนบยกลอย
ใช่แล้วก็ปวดหูลง
มือต้องกดหู
แนบยกลอยใช่ไหม
อืม
กดหูลงใช่ไหม ลงจากอะไร
แยกยก อืม
แนบยกลอย
อืม
ไปเดินไปเดินไป นี่ไง
อืมยกอืม
แล้วก็สไลด์หวีขึ้นไปด้วยก็ดี จำได้ไหม
อืม
แต่งให้มันสวย สวยไหมต่างกันไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมแล้วก็สไลด์หวีขึ้น
อืมเป็นแนวนี้ก็ได้ไม่ต้องเป็นแนวขวางเสมอไปใช่ไหมคะ
ใช่สไลด์ขึ้นมาเลย
อืม อืม
ลองทำเองดิ เดี๋ยว พี่อย่าไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยพี่ เราเข้าไปเข้านี้ พี่ต้องสไลด์ขึ้นไปเงี้ยสไลด์ขึ้นไปเงี้ย ถ้าพี่จะไปจึ๊กจึ๊กจึ๊กมันเป็นหลุมหมดเลยพี่
อ๋อ ให้ไปสูงสูงให้มันจนผมมันหายไปเอง
จาก ค่อยค่อย โอเคไหม
มันเหลามันเลย
เราเหลาขึ้นไปนี่
เหลา
ดีไหม
ค่ะ ไม่ต้องไปดึงหวีออกเอาขึ้นไปให้สูง อืม
เลี้ยงหวีไล่ นี่มันดำๆใช่ไหมเขาออก2 มิล ใช่ไหม
อืม
เห็นไหม
อืม
เนี่ยยกลอยทำดิ มันแหละ ไถไปเนี่ย
เป็นเหมือนเดินพัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่กัน
แนบยกลอย ใช่ นอนหวี
ก่อนนอนเวีย
แนบยกลอยทำดิ อยากจะเรียนตัดผมช่างใหญ่ก็ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับ รับสอนตัดผมชายผมหญิงสถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 เขตสายไหมนะกทมหาไม่ยากนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย